สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ กับต้มยั่มกุ้งTV มีเรื่องราวดีๆมาฝาก วันนี้ก็มีข่าวด่วนล่าสุดจากโครงการเราชนะ เช็คสิทธิ์บัตรประชาชนรับ ห้าพัน บาท ย้ำ สาม ช่องทางออนไลน์ให้เช็คข่าวจริงจากกระทรวงการคลังนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญสำคัญจากทางช่องเรา โครงการแจกเงินเราชนะ กระทรวงการคลังได้รับเบาะแสเป็นจำนวนมากเลยนะครับ เกี่ยวกับการทุจริตของประชาชน หรือผู้ประกอบการร้านค้า หรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการเราชนะ ซึ่งพฤติกรรมการใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์เราชนะ ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ เช่น การแลกวงเงินสิทธิ์เป็นเงินสด การขึ้นราคาสินค้าอย่างไม่เป็นธรรม เป็นต้นนะครับ นางสาวกุลยา ตันติเตมิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่า กระทรวงการคลังได้ประสานงานขอความร่วมมือกระทรวงพาณิชย์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการติดตามและตรวจสอบนะครับ หากตรวจสอบพบว่ามีการกระทำผิดเงื่อนไขจริง จะระงับการใช้เครื่องรูดบัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่อง อี ดี ซี หรือแอปพลิเคชันถุงเงินของร้านค้า และดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ และถ้าหากประชาชนที่พบเห็นพฤติกรรมที่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการ สามารถแจ้งเบาะแส รวมถึงส่งหลักฐานการกระทำผิดเงื่อนไขโครงการทางไปรษณีย์มาที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กระทรวงการคลัง ถนนพระรามที่ หก แขวงพญาไท เขตพญาไท กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับโฆษกกระทรวงการคลังเน้นย้ำว่าประชาชนทั่วไปที่สละสิทธิ์ด้วยเหตุผล กลุ่มเราชนะไม่มีสมาร์ทโฟน และได้มาลงทะเบียนในช่องทางเดียวกับประชาชน กลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ จะทราบผลคัดกรองคุณสมบัติได้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกสี่ เป็นต้นไปนะครับและจะมีการโอนวงเงินสิทธิ์จำนวน ห้าพัน บาท ให้กับผู้ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ เพื่อใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบอเนกประสงค์หรือสมาร์ทการ์ด ในวันที่ สิบสอง มีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ประชาชนกลุ่มดังกล่าวสามารถตรวจสอบผลการคัดกรองคุณสมบัติได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม หรือ call center ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สอง นะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญสำคัญจากทางช่องเรา ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ยอมให้เธอเป็น number one lady เพราะว่าเธอนั้นสวยและก็เซ็กซี่แอบชอบเธอมาตั้งแต่ตอน baby มีแฟนหรือยังครับเพราะคน crazy ยอมให้เธอ